ยอยักษ์สเตโกซอรัสเห็นหรือเปล่านะ ตรงนี้นะคะ ยอยักษ์แล้วเห็นเจ้าสเตโกซอรัสหรือเปล่า Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลยก ไก่ไดโนเสาร์ หนังสือเล่มนี้เอาใจเด็กๆที่ชอบไดโนเสาร์เป็นพิเศษนะคะ มาชวนเด็กๆค้นหากอไก่ถึงฮอนกฮูกที่ซ่อนอยู่ในไดโนเสาร์แต่ละตัวกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย หนังสือเล่มนี้เป็นของครูชีวันค่ะ เรื่องราวของโรงเรียนแห่งหนึ่งในยุคหินนะคะ คุณครูบอกว่าให้วาดกอไก่ถึงฮอนกฮูกไปบนหน้าผานี้ละค่ะ แต่ว่าจะวาดยังไงนะ เด็กๆเลยลงมือวาดโดยซ่อนกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ ในตัวของไดโนเสาร์ค่ะ โดยคุณครูชีวันนะคะ ได้ออกแบบมาว่าอย่างเช่นกอไก่ แล้วก็มีชื่อของไดโนเสาร์พันธุ์นั้นค่ะ อย่างเช่น Archaeopteryx นะคะ ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยชอบไดโนเสาร์อยู่แล้วก็ต้องรู้จักตัวนี้แน่นอน ก็พาเด็กๆไปสังเกตนะคะ ขอไข่อยู่ตรงนี้ ขอขวดอยู่ตรงนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ คอควายนะคะ วาดเป็นเจ้าตัวไทแรโนซอรัสค่ะ ชอช้างนะคะ นี่วาดเป็นตัวชิงเต่าซอรัสค่ะ ทำงานดีครูขอชม ทำงานนะคะ เราก็ต้องมีการพักกินอาหารค่ะ ในแต่ละหน้านะคะ ทุกหน้าจะมีการซ่อนอักษรไปเรื่อยๆค่ะ ดอเด็ก สยามโมไทรันนัส บอใบไม้ แบรคิโอซอรัส เจ้าไดโนเสาร์พันคอยาว ระหว่างวาดก็มีการเกิดอุบัติเหตุ ชิงช้าหลุดด้วยค่ะ เพื่อนๆต้องรีบมาช่วยกัน ยอยักษ์ สเตโกซอรัส เห็นหรือเปล่านะ ตรงนี้นะคะ ยอยักษ์แล้วเห็นเจ้าสเตโกซอรัสหรือเปล่า ฮอนกฮูกพาคีไรโนซอรัส ออ่างพาคีเซฟาโลซอรัสค่ะ หัวแข็งนะคะตรงนี้ แล้วพอตะวันตกดินค่ะ แล้วก็มานั่งล้อมวงกันนะคะ ว่าต่อไปเราจะทำอะไรอีกดี ท้ายเล่มนะคะ คุณครูก็ชวนมาต่อเติมกอไก่ค่ะ เป็นรูปแบบต่างๆ กอไก่ กอกบ หรือว่าจะต่อเติมเป็นตามจินตนาการอื่นๆก็ได้ค่ะ จบแล้วล่ะค่ะ ราคาหลังปกอยู่ที่ 265 บาท ก็เป็นหนังสือที่ชวนเด็กๆสังเกตตัวอักษร แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์ทั้งเล่มเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ